ผีขาดโรนัลโด้ไม่ได้ สิงห์ไม่เน้นรอเข้าชิง เอฟเอคัพ 5 ข้อแมนยูยังไม่ฟื้นแม้เจ๊าเชลซี 5 ข้อผีไล่ตีเจ้าสิงห์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอดตายเหมือนกับควายขวิดเมื่อเปิดบ้านเสมอกับเชลซี 1-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันพฤหัสบดีที่ 28 เมษายนทั้งที่ทีมมีฟอร์มการเล่นเป็นรองทีมเยือนลิบลับนะครับ ต่อผลเสมอในนัดนี้นะฮะทำให้สิงห์บลูส่งผลให้ปีศาจแดงนั้นของราล์ฟ รังนิกรอดตัวไม่แพ้ในเกมลีกเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันหลังโดนลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลขยี้จนสะบัดสะบอมโดยพวกเขามาได้คริสเตียโนโรนัลโดที่พึ่งคนสุดท้ายคนนี้สอยตะข่ายให้กับทีมรอดพ้นจากความปราชัยอีกตามเคย วันนี้เรามาดู 5 ประเด็นร้อนแรงหลังเกมว่ามีอะไรกันบ้างในเกมนี้นะครับ เริ่มต้นกันที่ประเด็นที่ 1 โอลด์แทรฟฟอร์ดสนามอาถรรพ์ของเชลซี ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีผลงานที่ย่ำแย่หลายปีหลังสุดแต่พวกเขาไม่แพ้เชลซีในรังของตัวเอง ง่ายๆเลยนะฮะต่อการทำศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สำหรับผลสุดท้ายที่เศรษฐีลอนดอนบุกมาคว้า3แต้มได้ที่โรงละครแห่งความฝันเป็นเกมที่พวกเขากำชัยชนะ 1-0 เมื่อเดือนพฤษภาคมในปี 2013 นู่นเลยแถมเป็นฮวนมาต้านี่แหละซัดประตูทนกับสิงห์บลู รวมทั้งสิ้นแล้วนะครับมันก็จึงกินเวลาไปนานกว่า 9 เข้าไปแล้วนะครับที่แมนเชสเตอร์ไม่แพ้เชลซีในบ้านก็คือชนะ 3 เสมอ 6 และอีกทั้งการเผชิญหน้ากันในเกมแรกของซีซั่นนั้นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ปีศาจแดงก็บุกไปคว้าผลเสมอได้1-1 ในเดือนพฤศจิกายนโดยในช่วงนั้นนะครับทีมจากกรุงลอนดอนเชลซีรั้งตำแหน่งจ่าฝูงอยู่ซะด้วย หากจะจำก็ได้ไมเคิลคาริกกุนซือขัตทัพคนก่อนหน้านี้นะครับสำแดงเดชฝีมือพาแมนยูบุกไปยิงประตูขึ้นนำจากฝีเท้าของเจดันชันโชก็มาถูกจอร์จิโยซัดแบ่งแต้มให้กับเจ้าบ้านจากการสังหารลูกจุดโทษ ประเด็นที่ 2 โรนัลโดต้องอยู่ต่อแต่จะได้อยู่หรือเปล่า แม้ผลงานของสโมสรจะเลวร้ายถึงขั้นขีดสุดแต่ไม่ว่ายังไงคริสเตียโนโรนัลโดแสดงเห็นเรื่อยมาว่าเขาเป็นที่พึ่งของทีมได้อย่างสม่ำเสมอเมื่อมองไปที่จำนวนประตูของ CR7 โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการใช้โอกาสไม่เปลืองเลยของดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสซึ่งถือเป็นคุณสมบัติสำหรับ ปีศาจแดงในชั่วโมงนี้ที่ถูกคู่แข่งเล่นงานและมีเปอร์เซ็นต์การครอบครองบอล ที่สุดอนาถนะครับรวมถึงโอกาสสอยตะข่ายที่น้อยนิดจนทำให้เดบิติกาจะต้องทำงานหนักกว่าใครเพื่อนในแต่ละนัด แต่ด้วยสัญชาตญาณของดาวซันโวโรนัลโดจึงขอโอกาสแบบ พลัดจับพลูแค่ไม่กี่ครั้งก็สามารถส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายของฝ่ายตรงข้ามได้ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคนี้ไม่มีหัวหอกคนไหนเลยที่มีจิตวิญญาณเพชฌฆาตที่เหนือไปกว่าโรนัลโดอีกแล้วแต่ก็นั่นแหละครับในวัย 37 ปีมันจะน่าสงสัยเลยนะครับว่าเขาจะอยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากสำหรับซีซั่นหน้าหรือเปล่าหรือเจ้าตัวนะครับจะเลือกย้ายทีมเองหากว่าแมนยูจะต้องลดตัวลงไปเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลหน้า ประเด็นที่ 3 เชลซีล้อเล่นนัดชิงถ้วย FA คัพเท่านั้น จากสถานการณ์ที่ลอยตัวไปแล้วจึงเห็นได้ชัดเจนว่าเชลซีก็ไม่ได้คิดกดดันแมนยูแบบหนักหน่วงอย่างที่ควรจะเป็นแม้จะเล่นได้เหนือกว่าทีมเจ้าบ้านชนิดที่เทียบกันไม่ได้ก็ตามที และเพียงแค่ 45 นาทีแรกสิงห์บลูก็ได้ส่องยิงปีศาจแดงมากถึง 11 ครั้งแม้จะไม่เป็นประตูก็ตามแต่เนื่องจากพวกเขาไม่ได้เคร่งเครียดอะไรกันนักหนากับผลลัพธ์ที่แทบไม่มีความหมายอะไรแล้วและเป็นนัดชิงชนะเลิศในศึกเอฟเอคัพกับลิเวอร์พูลในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้เท่านั้นแหละที่ลูกทีมของโทมัส ทูเคิลเฝ้ารอโอกาส ต่อตัวเลขดังกล่าวนะครับเท่ากับว่าทีมจากกรุงลอนดอนมีโอกาสเช็คบิลแมนเชสเตอร์ที่ลงละครแห่งความฝันในช่วงครึ่งแรกมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในซีซั่นนี้รองจากวูลแฮมตันแค่ทีมเดียวเท่านั้นที่มีโอกาสตะบันมากถึง 14 ครั้งด้วยกันกระนั้นก็ดีนะครับทีมหมาป่ายิงทิ้งยิงขว้างเช่นเดียวกัน และบุกมาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด 1-0 ในช่วงต้นเดือนมกราคมด้วยประตูทนของซูอัลมูตินโญในนาทีที่ 82 จากโอกาสส่องยิงทั้งหมด 19 ครั้งขณะที่เชลซีมีโอกาสตะบันรวมทั้งหมดในเกมล่าสุด ตลอด 90 นาทีมากกว่าทีมหมาป่าที่จำนวน 21 ครั้งแต่เก็บคลีนชีทได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับ ประเด็นที่ 4 แมนยูมาถึงจุดนี้ได้ยังไงกัน หลังจบซีซั่น 2020 ถึง 2021 ปีศาจแดงคว้าอันดับรองแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อจากแมนซิตี้โดยมีแต้มเหนือกว่าลิเวอร์พูลทีมอันดับที่ 3 ขณะที่เชลซีรั้งอันดับที่ 4 ยิ่งในช่วงซัมเมอร์พวกเขาเสริมทัพได้อย่างน่าฮือฮาทั้งการคว้าเจดันซันโช ราฟาเอล วาราน คริสเตียโน โรนัลโดมาร่วมทีมได้สำเร็จก็ยิ่งทำให้แฟนบอลปีศาจแดงดูน่าเกรงขามซะเหลือเกินด้วยเหตุผลนี้นะครับกูรูหลายรายอันมีอลันเชลเลอร์อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยจึงคาดการณ์ก่อนเปิดฉากซีซั่นในการฟาดแข้งไว้ว่าแมนเชสเตอร์จะจบซีซั่น 2021-2022 โดยมีอันดับเหนือกว่าลิเวอร์พูลอีกครั้งอย่างไรก็ตามปรากฏว่าปีศาจแดงตกต่ำอย่างน่าใจหายและมองดูไร้อนาคตจนบอร์ดไม่คิดเซ็นสัญญากับใครในเดือนมกราคมหลังลงทุนไปในช่วงหน้าร้อนไปมากแล้วและเลือกโรอองโตนี่มาเซียลดานนี่ฟานเดเบกอักเซลตวนเซเบ้และฮามัดดีโลออกไปแบบยืมตัวถึงแม้ซีซั่นนี้จะยังไม่ได้ปิดฉากอย่างสมบูรณ์แบบแน่นอนว่าปีศาจแดงไม่มีโทรฟี่ประดับตู้โชว์นานถึง 5 ปีติดต่อกันเข้าไปแล้วแถมไม่มีใครการันตีเลยว่าพวกเขาจะหยุดสถิติที่เลวร้ายนี้เอาไว้ได้เมื่อไหร่ด้วยซ้ำนะครับ ประเด็นที่ 5 เอริกเทนมันส์เป็นเรื่องแน่ยิ่งกว่าแช่แป้งที่ซีซั่นหน้าแมนเชสเตอร์หวังลืมตาอ้าปากอย่างเต็มที่ด้วยการตัดสินใจดึงเอริกเทนฮากเจ้านายใหญ่ทีมอาจัสอัมสเตอร์ดัมมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่แต่ถึงนั้นก็เถอะในเมื่อยักษ์ล้มรายนี้มีผลงานที่น่าอ่อนอกอ่อนใจอย่างแรงเทนฮากจึงถูกไม่ไหวถูกตั้งข้อสงสัยว่าเขาจะเข้ามาช่วยกู้วิกฤตให้กับทีมดังของเมืองผู้ดีได้จริงหรือไม่ จริงหรือไม่ก็ยังไม่รู้ก็ต้องรอดูกันแต่สำหรับริชาร์ดคีพิธีกรรายการฟุตบอลเลือกที่จะเรียกเอริกเทนฮากไว้ว่าเอริกเทนมัน เพื่อชี้ว่ากุนซือคนใหม่น่าจะได้เวลาพิสูจน์ตัวเองเพียงแค่10 เดือนตามฟอร์มแม้จะเซ็นสัญญากัน3 ปีก็ตามประเด็นหนึ่งก็คือแฟนบอลปีศาจแดงคงอดทนกันนานแบบข้ามปีไม่ได้แน่ๆนะครับที่จะต้องรอให้ทีมรักเริ่มตั้งไข่กันใหม่และหากผลงานไม่เป็นดังใจก็คงไม่วายตะโกนขับไล่เทนฮากตามระเบียบเหมือนที่ทุกกุนซือหลายรายเคยโดนกันมาแล้ว ผมขออวยพรให้เขาไปได้ดีผมหวังว่าเขาจะไปได้ไกลกว่า10 เดือนเพราะปกติแล้วโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เวลาปรับตัวประมาณนั้นมันเป็น pattern หลังจากสโมสรไล่เดวิดมอยส์10 เดือนน่าจะบอกได้ว่าจอห์นเมอร์เทนส์ผู้อำนวยการฟุตบอลและดาเรนเฟลเชอร์อัจฉริยะแค่ไหนแต่ผมสงสัยว่าทำไมถึงต้องรีบร้อนตั้งเขาคีตั้งคำถามไม่ใช่ทีมใหญ่ในยุโรปล่าตัวเขาเลยไม่มีเลยแล้วทำไมยูไนเต็ดต้องรีบด้วยอย่างที่ผมเคยเขียนไปว่าพอร์ตอาจย้ายทีมและผมไม่เชื่อว่าคอนเต้จะคุมสเปอร์นานนะครับพวกเขามีตัวเลือกมากมายแต่พวกเขาแต่งตั้งแล้ว